สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ ครับวันนี้ก็ พามาดูเจ้า Sany sy205 ครับ จะตักไส้ใส่เจ้าฟูโซไฟเตอร์ครับ 195 แรงม้าครับ ฟูโซคันนี้เนาะ ก็จะเป็นเครื่องตัวเดียวกับ น่าจะเป็นเครื่องตัวก่อน 6M61 เดี๋ยวมาดูครับความเร็วของเจ้า Sany ครับ กำลังตักทรายครับ ก็จะมีงานบุญครับ วันที่ 3 ตุลาครับ ตรงกับวันเสาร์เนาะ วันที่ 3 ตุลาเสาร์แรกของเดือนตุลาเลยครับ ใครที่สนใจ มีจิตศรัทธาทำบุญครับก็ คอมเมนต์ครับมาเลยก็ได้นะ ถ้าจะไปเป็นหินเป็นทรายก็ได้ครับ ร่วมกันไปก็ได้ครับ ก็ตอนนี้ก็มีประมาณ 4-5 คันแล้วครับ ที่จะไปเนาะคันนี้ก็จะไปครับ ฟูโซ่ไฟเตอร์นี้ก็จะไปครับ เดี๋ยวจะชวนเสียดูกไปด้วยครับ เอารถพ่วงไปครับ ไปบริจาคทรายหน่อย ก็ทรายก็จะเอาที่นี่ละไปครับ นี่ครับ อันนี้ก็ใส่ทรายเต็มกล่องเลยครับ ก็ ไม่เสียเที่ยวครับ ก็หนักไปหนักกลับก็ได้ค่าเที่ยวทั้งสอง ลูกลังก็ได้ทรายก็ได้เนาะ นี่ก็เต็มกล่องเลยครับ นี่ครับรีดเต็มกล่องเลยครับ เต็มกล่องครับ เต็มกล่อง โอเคครับ เดี๋ยวก็จะไปกับเสียเป๊กครับ เหมือนเดิมครับ วันนี้อยู่กับเสียเป๊กครับ ก็ ทดรอครับ แรงครับคันนี้ก็แรงใช้ได้เนาะ แรงใช้ได้ ดูครับท่อลั่นครับ บนท่อเรียบร้อยครับ ดูโอ้ แจ๋วเลยครับ เดี๋ยวไปกับเสียเป๊กก่อนครับ
แน่ดีมาแลกกัน
นี่ครับ เดี๋ยวฟังท่อลั่นๆครับ เสียง นิ่มๆครับ รอบได้ครับคันนี้ เนี่ย รถพ่วง ก็ สงสัยถือหางมันพระครับ เมื่อวานวันพระครับ เพื่อนเขาวิ่งงานครับล้างรถครับตัวเอง สงสัยถือหางวันพระครับ
ยาหมดแล้ว
สงสัยกินยา ผิดขวดครับ เห็นเนาะ นี่ครับผ่านโรงเรียนครับ
โอ้ผู้สาวคร
ผู้สาวครับนี่ครับเสียเปียกเซลสาวนะ
ับ
ถ้าเมียเจอนี่หัวแตกเลย
โอ้ยก็ฮอดแล้วอีหล่ายืนตากแดดไม่ขี่รถกับพ่อใหญ่
ไม่ใช่ มันฝุ่นเยอะเนาะ กับอายก็ได้ดอก
<laughs> เขาว่าเอิ้นไอ้เขาพ่อใหญ่
นี่ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงมาขับรถเยอะเนาะขับหกล้อเยอะครับช่วงนี้ ส่วนมากผู้ชายวัยรุ่นนี่ มัน ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ มัน บางคนก็ดีครับบางคนก็ ไม่เอาการเอางาน ก็ไม่ว่ากันครับแล้วแต่ความชอบ ของใครของมันครับ ว่ากันไม่ได้เนาะ ก็อาจจะเป็น แบบว่าช่วงที่ยังไม่ได้คิดก็ มีครับ กลับมาคิดก็ดีครับกลับมากลับตัวกลับใจก็ ดีใจด้วยครับ เนี่ย สังเกตเนาะพี่น้อง เศรษฐกิจประเทศไทยช่วงนี้ก็แย่เนาะแต่ว่ารถดำนี่ขายดีมากเลยครับ โดยเฉพาะเมกาเครื่อง JO7E กับ JO8E นี่ขายดีมากเลยครับ ไม่แน่ได้ยินข่าวมาว่า อาจจะดีดราคาขึ้นอีกครับ อาจจะเป็น95ถึงล้านก็ได้เนาะ รถเริ่มหายากครับ ปีนี้ เขตแถวบ้านผมก็ออกมาเยอะครับ 3-4 คันได้ นี่ก็ผ่านบ้านครับ วิ่งยากนิดหน่อยครับ เดี๋ยวชาวบ้านว่าฝุ่นเยอะครับ นี่ครับตากข้าวครับมีถนนมีไว้ตากข้าวครับดูเลย รถวิ่งว่าฝุ่นเยอะครับแต่ว่าตากข้าวนี่ไม่ว่าอะไรครับ
ทีมเนี่ย
นี่ครับรถหล่อ รถหล่อครับรถหล่อ360ครับ เนี่ยมาถึงที่เทแล้วครับ โอ้แมนนี่ลีคุณมันลอยเทนี่ตอนนี้
โอ้ เนี่ยมาเอาน้ำมัน ผมเนี่ยขับรถตักมาดู
ถมสาครับ เททรายเสร็จก็ ไปเอาหินครับเอาลูกลังเนาะ
ใส่น้อน้ำมันไป
จากอยู่ถังในบุบาย <laughs> มีทุกถัง
เป็นแต่มีแต่ถังเปล่า นี่นะครับ
นี่ครับ ไม่ลงเนาะ ขี้เกียจลงครับทรายเยอะ เนี่ยกระบอกดำก็4 ตันครับ โอ้เสียทีโอ้ดามขาตะกแตนอยู่ครับ
เศร้าน้ำมันไฮดรอลิกเสร็จแล้วมาเติม
เดี๋ยวก็ เติมน้ำมันครับเดี๋ยวไปดู การเติมน้ำมันเนาะ นี่ครับก็วนครับวนท่อเนาะ นี่ วนท่อเสร็จครับ นี่ครับกันง่ายเนาะ กันง่ายครับ เติมน้ำมันก่อนครับ
โอ้ แห้งแท้แค่เกียร์
น้ำมันขึ้นอีกเลยเมื่อเช้านี่
อีกแล้ว
50 ตังค์
เอา
ทุกชนิดเลย
ลงในมือเดียว
ลงได้2 มื้อขึ้นอีกเลย นี่ครับ เครื่องตัวนี้ก็ 6D 6D ครับเป็นเครื่องตัวเดียวกันกับ10 ล้อ ลง195เครื่องตัวนี้แพงครับแพงมากเลยครับ นี่ยกเกียร์10 ล้อมาใส่ได้เลย ตัวนี้เป็นเกียร์เล็ก เนี่ยบนเต็มระบบครับ7 เมตร เติม2 ถังครับ วิ่งทั้งวันครับ
สองหรือว่าสามครับ
ยังไม่ถึงครึ่งถังโอ้เกือบเต็มถังครับ น้ำมันมีให้ครับ เก็บเต็มถังครับ โอเคครับเนาะ นี่ครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วัยรุ่นทุนน้อยด้วยเนาะ อย่าลืม subscribe ครับ ด้วยโอเคครับอย่าลืมครับงานบุญก็ วันที่3ครับอย่าลืมเนาะ3 ตุลาที่จะถึงนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ